ทางช่อง YouTube นะครับ NW Realestate78 นะครับ พามาชมที่ดินนะครับ ถูกนะครับ อยู่ในตัวอำเภอโนนไทยนะครับผมสำหรับคลิปไลฟ์สดที่แล้วนะครับ ต้องขออภัยทางท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ทราบพิกัดที่แน่นอนของแปลงที่ดินนะครับ แต่ว่าเราอยากให้ทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เห็นบรรยากาศโดย รอบๆโดยละเอียดนะครับผมตอนนี้นะครับเรามา พามาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พามาชมแปลงที่ดินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตรงตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับ จากจุดนั้นนะครับ จุดที่รถเราจอดนะครับ ที่เรามาถึงนะครับ ตรงป้ายสีเขียวๆนะครับ จะมีซอยนะครับ เข้ามาทาง บ้านหลังนี้นะครับผม วิ่งตรงเข้ามาสักนิดเดียวเองนะครับ ก็จะถึงแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนนะครับ สาธารณประโยชน์นะครับสองด้านเลยนะครับ จาก ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือถนนประโยชน์คอนกรีตนะครับ ตรงด้านนี้นะครับผมคือด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็โค้งยาวมาจนถึงเสาไฟฟ้านะครับ ต้นที่สามตรงที่น้องแหม่มยืนอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ คือ เนื้อที่แปลงที่ดินทั้งหมดนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่นะครับ แจ้งทางท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เนื้อที่นะครับหนึ่งงานหกตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ ชุมชนบ้านโนนไทยนะครับตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงที่ดินนะครับที่ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับ อยู่ในอำเภอโนนไทยนะครับ เรียกว่าอยู่หน้าอำเภอโนนไทยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่า อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ก็การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมก็เหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับ หรือทำประโยชน์ใช้สอยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกดังสินค้านะครับ หรือ อย่างอื่นนะครับได้นะครับผมไม่มากมาได้มากมายเลยครับ เนื่องจากว่าอยู่ ใกล้ถนนสุรนารายณ์แล้วก็เป็นเขตชุมชนนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ มีน้ำมีไฟฟ้านะครับ พร้อม อยู่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ความสูงจาก ถนนถึงแปลงที่ดินนะครับ ก็เสมอกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหมาะมากนะครับที่จะใช้ทำประโยชน์ใช้สอยต่างๆมากมายเลยนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ รูปแปลงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราถ่ายทำคลิป สำหรับ พาท่านผู้ชมรับชมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอคลิปตัดต่อเสร็จนะครับ ก็จะเผยแผ่ให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมเป็นการต่อไปนะครับ แต่ ตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมบรรยากาศ คร่าวๆนะครับในแปลงที่ดินนะช่วงเวลานี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงหากสัญญาณดีไม่ดีอย่างไรขอต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าอยากพาท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมนะครับสถานที่จริงนะช่วงเวลาจริง ๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับ ตรงที่น้องแหม่มยืนอยู่ด้านนู้นนะครับ คือหน้าแปลงครับยาวไปจนถึงเสาไฟต้น ที่สองต้นนั้นเลยนะครับ ผมก็ บรรยากาศดีเงียบสงบนะครับไร้มลพิมลภาวะทางเสียงแล้วก็กลิ่นนะครับผมก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับอย่างดีนะครับสำหรับถนนด้านข้างเนี่ยเชื่อว่า จะมีการพัฒนา เป็นถนนคอนกรีตแน่นอนครับเนื่องจากว่าด้านหลังแปลงที่ดินนะครับผมจะเป็นสถานที่ทางราชการนะครับเป็นสวนสาธารณประโยชน์นะครับก็ใช้ในชุมชนนะครับผมก็ ในโอกาสหน้าเนี่ยจะ เป็นคอนกรีตแน่นอนนะครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับผม ก็โดยรวมแล้วนะครับก็ดีมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับราคาถูก การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม ออยู่ในตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับผม ก็ ถ้าสอบถามข้อมูลนะครับก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมเดินทางไปชมปากทางเข้าดังด้านหน้ากันนะครับผม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีค่ะพี่นัทและสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินช่วงเย็นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแดดร่มลมตกอากาศดีนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้โคราชนะคะไม่ร้อนแล้วนะคะ อากาศจะอยู่แบบกลางๆนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เมื่อกี้พี่นัทแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแหม่มขอทวนอีกครั้งหนึ่งเนื้อที่หนึ่งร้อยหกตารางวา
ใช่ค่ะ
ตั้งอยู่ที่บ้านสันเทียหมู่ที่หนึ่งตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะแปลงนี้นะคะจะมีจุดเด่นก็คือว่าเขาติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้าน ด้านนี้จะเป็นด้านข้างนะคะคุณผู้ชม ซึ่งด้านข้างนะคะ ความกว้างของถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยกว้างอยู่ประมาณแปดเมตรนะคะ ส่วนแปลงที่ดินนะคะกว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านข้างประมาณสามสิบเก้าเมตรบวกลบนะคะ และแปลงนี้เขาจะติดด้านหน้าด้วย ก็จะกว้างอยู่ประมาณสิบห้าเมตร เมื่อกี้พี่นัทเกริ่นว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมทางเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื่องจากว่าคลิปไลฟ์สดที่แล้วเนี่ยเรา ยังไม่ได้มาทางด้านนี้นะครับเนื่องจากว่า เราพาไปตรงจุดพิกัดที่เราจอดคือด้าน
ใช่ที่เราจอดรถ
ด้านด้านจอดรถตรงด้านนู้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เลยพาถือโอกาสนะครับมามาชมด้านในแปลงที่ดินเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับทางที่เราจอดรถด้านหน้านะครับว่า
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแบบก็อยู่ในส่วนของด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้เขาจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แปลงนี้ก็คือติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้าน ด้านนี้ด้านแรกก็คือด้านหน้ากว้างสิบห้าเมตรนะคะ แล้วก็ด้านข้างกว้างสามสิบเก้าเมตรอันนี้คือกว้างติดถนนนะคะ
นี่ด้านข้างนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าด้านนี้เป็นคอนกรีตแล้วนะครับ
ใช่ คอนกรีตจริงๆตรงนั้นก็เหมือนเป็นคอนกรีตเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นานแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า เสื่อมสภาพตาม อ่า อายุการใช้งานนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาอยู่อาศัยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่เขาก็ต้องมาพัฒนาต่อให้นะคะ ตรงนี้จะมีต้นมะพร้าวนะคะคุณผู้ชม ต้นมะพร้าวแล้วก็จะมีมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะ ก็จะอยู่ อ่า ในส่วนของแปลงที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ แปลงนี้จะเป็นโฉนดที่แดงนะคะ นสสี่กเลยนะคะ เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ หนึ่งร้อยหก ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านสันเทียหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา บริเวณด้านนี้ถ้าเราออกมาจากแปลงที่ดิน ด้านนี้ก็คือขวามือเนี่ยเขาจะเป็นห้องเช่านะคะคุณผู้ชม อ่า เนี่ยจะเป็นห้องเช่าเขาก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีห้องเช่าอยู่สี่ห้อง จริงๆตรงนี้ก็ทำห้องเช่าได้นะคะพี่นัทสามารถทำห้องเช่าได้เลยนะคะ
ได้ครับ
อ่า จะคล้ายๆกันอะทรงคล้ายๆกันก็คือความยาว แปลง แปลงที่ดินเนี่ยจะทรงคล้ายๆกับหอพักเลยก็คือเขาจะเป็น อ่า ด้านหน้าเนี่ยจะด้านหน้าที่ว่าเขาเรียกว่าด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็คือจะกว้างมากๆเลย ตอนนี้เราก็ออกมาเป็นถนนคอนกรีตแล้ว แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านนะคะ ออกไปเนี่ยก็จะเป็นซอยเทศบาลเจ็ดนะคะ จะเป็นซอยเทศบาลเจ็ด ไฟฟ้าก็มีแล้วนะคะ น้ำประปาก็เห็นท่อประปาอยู่
ใช่ครับนี่มีไฟฟ้าส่องส่องสว่างนะครับ
<laughs> เราก็ต่อได้เลย ใช่
หน้าปากซอยด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่เปลี่ยวแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็หาของทานง่ายด้วย เนื่องจากว่าอยู่ในตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับผม
ใช่แล้ว อา นี่นะคะ เรามาตรงนี้ก็จะส่องสว่าง ทางเนี้ยนะคะคุณผู้ชมจะเป็นถนนสุรนารายณ์ เนี่ยเราจะออกไปเนี่ยก็จะเป็นถนนสุรนารายณ์
เอ่อ ออกไปสนุนสุรนารายณ์นะครับผม
เดี๋ยวพี่นัทเราจะถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นด้วยตอนขาออกเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมตรงที่เราจอดรถ คือในส่วนที่เราออกมาเนี่ยคือทางเข้าที่จะไปที่ดินนะคะ เดี๋ยวแหม่มทวนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์แล้วนะคะ มาถึงบ้านหลัง อ่า สีขาวก็แล้วกันนะคะ เรามาถึงบ้านหลังสีขาวที่มีต้นมะละกอกับต้นแคอยู่ แล้วก็มีศาลฝั่งตรงข้าม ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
ซอยนี้นะครับ
อ่าซอยนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะคุณผู้ชม เลี้ยวซ้ายเข้าไป พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่ง ซ้าย ขวา ขวา โอเค ได้เลย ก็จะถึงที่ดินแล้วนะคะ แล้วที่ดินเขาจะอยู่แปลงมุมพอดีเลย
ใช่ครับก็สุดซอยพอดีนะครับผม
ใช่สุดซอยพอดี
ก็จุดสังเกตตรงที่น้องแหม่มบอกนะครับ ก็คือจะมีต้นมะพร้าวนะครับ แปลว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของแปลงที่ดินแล้วนะครับผม
ใช่ ค่ะแล้วก็เป็นต้นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยมีหลายต้นเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยมากเลย ห่างแค่ สองร้อย เมตรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จุดบริเวณนี้เขาก็จะมี เพื่อนบ้านล้อมรอบอยู่แล้วนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นวิวต้นตาลนะคะ นี่เขาก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่ปลูกบ้านไว้อยู่แล้ว ตรงเนี้ยเขาจะมีป้ายบอกว่าโครงการก่อสร้างของอบต.โนนไทย ฝั่งที่ดินของเราก็คือตรงเสาเลยนะคะ
นี่ครับใกล้กับถนนเทศบาลเจ็ดแค่นี้เองนะครับ ตรงเสาไฟนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้นข้างหน้าเนี่ยครับของท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นที่ที่อีกแปลงหนึ่งนะครับที่ราคานะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็อยู่ในตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับผมแล้วก็ติดถนนสามประโยชน์เส้นนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เขาเรียกว่าถนนเทศบาลเจ็ดนะครับของ
ใช่ค่ะ
อ่าตำบลโนนไทยนะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษนะครับ เรียกชื่อหมู่บ้านผิดไปเรียกว่าหมู่บ้านโนนไทย
เป็นหมู่บ้านอะไรคะ?
แต่ที่จริงเป็นบ้าน
อ๋อตำบล
อ่าสันเทียนะครับเป็นบ้าน่สันเทียนะครับ
ตำบลโนนไทยใช
หมู่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
บ้านสันเทียหมู่หนึ่งนี่ครับตามแป้ง
ใช่เนี่ยค่ะจะมีป้ายบอก
ตามป้ายนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อา เพราะว่าพี่นัทเป็นคนราชบุรีนะคะ บางทีอาจจะแบบว่าสับสนนิดหนึ่งนะคะ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย หมู่บ้านคือบ้านสันเทียะ หมู่ที่ หนึ่ง เลยนะคะเทศบาลโนนไทยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปแรกนะครับที่ที่เราไลฟ์สดนะครับ เราก็ไลฟ์สดมาจากอ่าโรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์นะครับ วิ่งตามถนนสุรนารายณ์นะครับ เข้ามานะครับ ถึงตัวอำเภอโนนไทยนะครับ แล้วก็เลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ตรงอ่าธนาคารกรุงไทยนะครับเข้าซอยธนาคารกรุงไทยคือซอยเทศบาลเจ็ดนะครับ
ใช่
แล้วก็วิ่งตรงเข้ามานะครับอ่ามาถึง อ่าทางโค้งนะครับ แล้วก็ตรงเข้ามานี่นะครับ แล้วก็เจอจะเจอกับอ่าอ่าทางเข้านะครับ ตรงด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
วิ่งตรงไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับ จุดสังเกตคือต้นมะพร้าวต้นนั้นนะครับ ผมก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ออกไปใช่ไหมคะ?
อ่าไลฟ์สดเดินทางนะครับ จากจุดนี้ไปสู่ถ่นนสุรนารายณ์นะครับ
ใช
ให้ทางท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ไปครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีๆมากเลยนะครับสำหรับตัวอำเภอโนนไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าขึ้นรถก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชมออกไปสู่ถนนสุรนารายณ์นะคะ
ใช่ครับผม
เรากำลังจะพาคุณผู้ชมออกไปสู่ถนนสุรนารายณ์ อันนี้บะ บรรยากาศอาจจะมืดสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นช่วง เอ่อ เย็นแล้วนะคะ แหม่มดูเวลานิดหนึ่ง อ่า ประมาณเกือบ หกโมงเย็น นะคะ เกือบ หกโมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่ในซอย เทศบาล เจ็ด ที่จะออกไปถนนสุรนารายณ์ จากแปลงที่ดินก็คือ หนึ่งร้อยหก ตารางวา หากคุณผู้ชมนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ว่าไป เอ่อ แบบ เอ๊ะ นึกภาพไม่ออกนะคะว่าเข้าอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะ add LINE ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ
นะครับเดี๋ยวเราเดินทางออกไปชม จากหน้าแปลงที่ดินนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ ไปสู่ถนนสุรนารายณ์กันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราใช้ ถนนเดินทางคือถนนซอยเทศบาลเจ็ดนะครับ ตำบลโนนไทยนะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาหรือชุมชนบ้านสันเทียนะครับนี่วิ่งตามทางมาเลยนะครับ ส่วนซอยด้านหน้าที่เข้าแปลงที่ดินคือซอยนี้นะครับ ตรงรั้วสีชมพูตรงนี้นะครับผม ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปถนนสุรนารายณ์กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในถนนซอยนะคะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชม อ่า จากจุดที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ ออกไปสู่ถนนสุรนารายณ์นะคะ ใช้ระยะทางเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นตลาดไนท์โนนไทยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นตลาดไนท์โนนไทย แล้วก็รู้สึกตรงข้ามกันเลยเนี่ยจะเป็นสำนักงานที่ดินนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะคะ
ใช่ครับก็เดินทางสะดวกสบายนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ค่ะใช
แล้วก็มีไฟส่องส่องสว่างนะครับตลอด่
่ ใช
อ่าถนนเทศบาลเจ็ดเลยนะครับผม
ใช่ค่ะพี่นะ
นี่ โอ้มีเพื่อนบ้านหาของทานง่ายราคาถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็มีขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์ให้นะครับผม
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลย นี่ ออกมานี่ก็เป็นถนน
ออกมาถึงแล้วนะครับหากใครมาก็จับจุดสังเกตนะครับซอยอยู่ข้าง
ใช่ ธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยนี่เองนะครับผม
ใช่แล้ว ก็คือซอยตรงข้าม อ่า ซอยตรงข้ามกับตลาดไนท์โนนไทยเลยนะคะ เนี่ยเราเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเราพอเราออกมาก็หน้าหน้าทางคือคือตรงนี้คือถนนสุรนารายณ์ข้างธนาคาร่กรุงไทยนะครับซึ่งตรงกับสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ใช อ๋อ ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านขวามือทางด้านเนี้ยจะเป็นตลาดไนท์โนนไทยและโอ้โหทำเลดีมากๆเลยเรียกว่าอยู่กลางชุมชนเลยนะคะน้องแมม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาถึงถนนสุรนารายณ์แล้วนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างถนนสุรนารายณ์ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆก็โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลา รู้สึกว่าอ๋ออยู่อยู่ซอยอยู่ซอยติดกับธนาคารกรุงไทย แบบขอแก้ไขนะคะคุณผู้ชมเลยเลยธนาคารกรุงไทยมานิดนึงก็คือเขาเรียกว่าซอยด้านหลังธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็คือจะอยู่ซ้ายมือ ซอยเทศบาลเจ็ดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับส่วนจุดกลับรถเนี่ยนะครับจุดกลับรถเนี่ยก็คืออ่าจุดกลับรถนะครับวัดหลวงพ่อจ่อยนั่นเองนะครับคือด้านนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมไนท์โนนไทยกันนะครับผม
ใช่แล้ว ก็คือซอยนี้อยู่ใกล้ตลาดโนนไทยเลยนะคะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอโนนไทย ก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะ
ใช่ครับผมก็เป็นทำเลทำเลหนึ่งนะครับที่อยู่ตัวอำเภอโนนไทยราคาถูกนะครับสามารถใช้ประโยชน์อ่าทำประโยชน์ใช้สอยได้มากมายเลยนะครับผมอย่างที่น้องแหม่มบอกนะครับไม่ว่าจะทำเป็นหอพักนะครับอาศัยนะครับผมโอ้โหกว้างเพราะว่าหน้าที่ดินเรานะครับผมเป็นรูปแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามนะครับสามารถทำอ่าประโยชน์ในการพัฒนาอสังหาได้อีกมากมายเลยนะครับผม
อ่า ตอนนี้เราก็กลับรถมาแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นสำนักงานที่ดินโนนไทย เอ่อ เป็นที่ว่าการอำเภอโนนไทย แล้วก็เป็นสำนักงานที่ดินโนนไทยนะคะ มีคุณย่าโมนะคะ สาธุค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ด้านซ้ายมือเป็นสถานีตำรวจ แล้วก็จะเป็นตลาดในโนนไทย
นี่เราออกมาจากณบ้านเรานะครับถ้าปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ออกมานิดเดียวก็ถึงตลาดใหญ่โนนไทยตรงนี้นะครับผมซึ่งมีของทานมากมายเลยนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่ นี่ค่ะ เป็นตลาดไนท์โนนไทยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับลา
ขายเยอะ ขายดี แล้วก็ขายราคาถูกด้วยทุกวันเลย
นี่ ใช่ครับถึงแล้วนะครับตลาดโนนไทยเนี่ยครับก็อยากให้ทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เห็นนะครับบรรยากาศนะครับจากที่ดินแปลงนี้นะครับถึงตัวอำเภอโนนไทยเนี่ยใช้เวลานิดเดียวเองนะครับหรือว่าก็ไม่ก็สามารถที่จะขับรถออกมานะครับหรือว่าเดินออกมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับหากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับหรือ add ไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับฝากติดตามรับชมนะครับช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับชื่อช่องว่า NW Realestate78 นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับเป็นช่องทางสื่อสารระหว่างเรากับทางท่านผู้ชมนะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับผมรับชมคลิปเต็มได้นะครับทางช่องทางนะครับ YouTube ช่องนี้นะครับชื่อว่าช่องว่า NW Realestate78 นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ